กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ หวยออกวันนี้แล้วนะครับ วันนี้รวยๆเฮงๆมันๆทุกท่านทุกคนแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่2พฤษภาคม65นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไทยลีลานะครับ ไทยลีลานะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ วิ่งลูดนะครับ เด่นให้หลัก5ลองให้หลัก7เด่นให้หลัก5ลองให้หลัก7 2ตัวนะครับ05 15 25 07 17 97 3ตัวนะครับท่านผู้ชม307 317 397 507 517 597นะครับ3ตัวอีกรอบนะครับ307 317 397 507 517 597นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับไทยลีลานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่2พฤษภาคม65นะครับ อาจารย์เต๋านะครับอาจารย์เต๋านะครับข้อมูลบนนะครับให้หลัก7นะครับเด่น7วิ่ง7ลูด7นะครับชอบ7งวดนี้จัดเลยนะครับ3ตัวนะครับ472 873 471 072 2ตัวนะครับท่านผู้ชม71 72 73 71 72 73นะครับกันล็อกนะครับ18นะครับท่านผู้ชมกันล็อก18นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์เต๋านะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ยังอยู่กับอาจารย์เต๋านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับข้อมูลล่างนะครับงวดวันที่2พฤษภาคม65นะครับ อาจารย์เต๋านะครับ ล่างนะครับให้หลักศูนย์มานะครับ เด่น0วิ่ง0ลูด0นะครับจับคู่นะครับ20 40 60 20 40 60นะครับ กันล็อกนะครับ24 24 24นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์เต๋านะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่2พฤษภาคม65นะครับแมงปอนะครับแมงปอนะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมข้อมูลบนนะครับ794 793 730 630 620 692นะครับ 2ตัวบนล่างเลยนะครับท่านผู้ชมแมงปอนะครับ2ตัวบนล่างนะครับ94 93 92 40 30 20 38 26 15นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแมงปอแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านเฮงเฮงมันมันทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับวันนี้รวยรวยรวย